Hello.
Hello, Judy. Oh, yeah.
โอ้โหคิดถึงป๊าป๊ามาก
Hello.
โอ้ย
Wow.
อ๋อรู้แล้วว่าคิดถึง ป๊าป๊ารู้แล้ว คอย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  ไม่ห่าวไม่ห่าว โอเคคอยคอยคอยแป๊บหนึ่งรู้ว่าจูดี้คิดถึงป๊า <laughs> โอเคคอยคอย โถลูก แป๊บหนึ่ง ป๊าป๊าเข้าออฟฟิศก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
Not already.
ดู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 โอ้ยข้างรักข้างรักโอ้ยข้างรักข้างรักโอ้ยโอ้ย ดูหน้าดูหน้าดิโอ้ป้าโอ้โห โอ้โห คิดเลยโอ้เด็กข้างรัก โอ้จูดี้
Come on. Come on, Judy.
จูดี้ให้ป๊าป๊า พักผ่อนก่อนลูก ให้ป๊าป๊าพักผ่อนก่อนจูดี้มาหามาม่าดิ เร็วมาม่าว่างนะมาหามาม่ามา เร็วมาหามาม่าเร็วมาม่าว่างอยู่เนี่ย จูดี้คำ